โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะ เมื่อในช่วงปลายเดือน 9 เซตเนี่ย แต่อยู่แถวเนี้ย 1592 1591 อยู่ที่โซนนี้นะครับ ก่อนที่เขาจะมีการกลับตัวขึ้นไป test ที่แนวต้านของเขาที่ไม่เคย test มาเป็นระยะเวลาอันนานนะฮะก็คือ1658 เนี่ย ใช้เวลานานมาก นานมากมากจริงๆ ประมาณเกือบเท่าไหร่เนี่ย เกือบ 3 เดือน เกือบ 3 เดือนนะฮะ กับเส้นทางที่เขาเดินมา แต่ระยะทางทั้งหมด 3 เดือนถูกตัดสัมพันธ์ ด้วยระยะเวลาแค่ 2 วัน นี่ก็คือวันนี้ วันแรกหล่นลงมา 37 จุด วันที่ 2 หล่นลงมาอีกประมาณ 20 จุด คุณพระนะครับอ่ะทีนี้ก็เพื่อนๆก็อยากจะรู้แล้วใช่ไหมว่าในวันนี้จะเป็นอย่างไรวันนี้นะครับ วันที่เท่าไหร่เนี่ย วันที่ 30 วันอังคารที่ 30 วันสุดท้ายของเดือนพฤศจิกายนนะฮะเซตมีโอกาสดีดได้นะ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ ดีดได้แต่จะเป็นการดีดแค่เล็กน้อย ดูจากภาพเดิมนะฮะ อยากให้มองโซนประมาณนี้ นี่โซนประมาณนี้ก็ได้ ที่จะมีแท่งแดงแดงมาเจอแนวรับเขียวกลับขึ้นมา มันจะเป็นภาพลักษณะอย่างนี้ เดี๋ยวจะเอาให้ดูอีกนะครับ มันน่าจะเป็นภาพประมาณนี้นี่ประมาณนี้ก็คือแดงแดง แล้วก็มีเขียวแบบดีดเด้งขึ้นมานิดๆแค่นี้นะ ภาพในวันนี้มองเป็นอย่างนั้นก็คือ มองว่าจะปิดเขียวนะครับ แต่ว่าจะเป็นเขียวแบบตีนดอยอ่ะนะเขียวแบบตีนดอย แต่จะเป็นการเด้งเพื่อมีโอกาสในการลงต่อนะครับ เพราะว่าโมเมนตัมต้องบอกว่าชุดนี้แรงจริงๆนะครับอ่ะก็ใครที่จะเทรดอะไรยังไงก็ระมัดระวังตัวด้วยแล้วกันนะครับ โอกาสที่ลงยังมีสูงกว่านะครับ ถ้าเกิดจะเล่นหุ้นวันนี้มองว่าเป็นโซนในแนวลักษณะที่มาเจอแนวรับแล้วเด้งจะดีกว่านะครับอ่ะวันนี้ผมก็มีเพลงที่จะมามอบให้เซตเช่นเคยนะครับ โอ้โหไม่คิดว่าจะทำกันอย่างนี้เลยเนาะคนเรานะครับ วันนี้ผมจะมอบเพลงของคุณพี่ปามี่นะฮะนั่นก็คือเพลงนี้ครับ อยากจะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆ เพราะว่ากดขายไม่ทัน <laughs> เดินช้าก็นี้นะขอเวลาสักหน่อย อยากมองหน้ากัน อยากหยุดวันเวลานี้ไว้ <laughs> หยุดได้ไหมเนี่ยคือแบบว่าถ้าไม่หยุดก็ไม่รู้จะทำยังไงละนานเท่านาน ก่อน จะต้อง ติดดอยไปอีกนานนะฮะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรามีการวางแผนทุกวันนะมีการล็อกกำไรไว้บ้างมีการขายตามแนวต่างๆมีการทำตามวินัยผมว่าคงไม่ร้องไห้กันหรอกจริงไหมโอเคครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับผมพืชครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับสำหรับในคลิปนี้นี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรดประจำวันอังคาร ที่ 30 พฤศจิกายน ปี 2564 นะครับ วันนี้มีหุ้นตัวไหนน่าสนใจมาดูไปพร้อมกันนะครับตัวแรกที่ติดสแกนมามันคงไม่พ้นเนาะ ABM ในวันนี้มีการย่อให้เห็นอย่างแน่นอนนะครับโซนในการย่อผมเดาเอานะว่าน่าจะอยู่ในโซนนี้นะครับ 2.6 2.7 ถ้าอยู่ในโซนนี้จริงๆนะฮะ มันจะเป็นจุดรับที่ดี นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้ค่อนข้างสูงเพราะวอลุ่มเขายังดีอยู่แต่ถ้าเกิดเขาพักลึกลึกแบบลึกมากลึกน่าเกลียด นะ แทงไส้ลงมาหรือว่าปิดลงมาอย่างเงี้ยลงมาถึง 2.3 นี่ผมว่า เซกูดบายได้เลยนะครับ ต่อด้วย BBIK เนี่ยบอกแล้วว่าแนวต้านของเขาอยู่ที่50 บาทเพราะฉะนั้นโซน50 บาทจะเป็นโซนที่มีนัยสำคัญมากชุดนี้มีการกลับตัวอีกแล้วในโซนบนซึ่ง ถ้าเกิดซื้อมันจะเป็นการไล่ราคาที่ราคาสูงเกินไปหุ้นตัวใหญ่เกินไปตรงนี้อยากให้เรามัดระวังด้วยนะครับ ต่อด้วย OTO หลายคนโอดครวญในวันที่ OTO ติดลบลงมาตรงนี้แต่ผมอยากจะบอกว่าพี่ไม่ได้ติดลบนะครับ พี่ได้สิทธิ์ที่เขาลงไปตรงเนี้ยเนอะไหมพี่ได้สิทธิ์อย่างอื่นกลับคืนมาเพราะฉะนั้นสิทธิ์ที่ได้มาอาจจะขายก็ได้หรืออาจจะรันเทนอะไรก็แล้วแต่ ตรงนี้นะครับ 12.5 ถ้าเกิดเขาไม่ได้มีการเพิ่มทุนแจกสิทธิ์อะไรนะผมมองว่าเขาคงไปถึง15 บาทแล้วล่ะ เผลอๆเกินแล้วตรงนี้เป็นจุดที่จะต้องแบ่งทำกำไรบางส่วนนะครับแล้วก็แนวต้านอีกแนวหนึ่งคือ 13.6 ที่จะเป็นจุดในการ take profit บางส่วน โอเคไหมครับใครที่มาไล่ราคาตรงนี้ไม่แนะนำแล้วนะครับ ต่อด้วย SMD ชุดนี้เป็นการกลับตัวใน ชุดคลื่น secondary 10 นะครับแนวต้านอยู่ข้างบนฮะ 15.3 แล้วก็ 17.1 ถ้าเกิดจะมาซื้อตรงนี้ก็ดูเป็นการไล่ราคากันไปแนวรับอยู่ที่ 14.1 นะครับ อีกชุดหนึ่งติดมาอีก2ตัวนะฮะก็คือ CRD ชุดนี้ โอ้อันนี้น่าจะมีจังหวะในการเล่นเดย์ได้นะรอดูนะวันนี้มีโอกาสนะครับก็แนวต้านของเขามองไว้ที่แนวแก็บตรงนี้นะฮะจะอยู่ที่ 1.33 นะครับ แล้วก็ EKH เนี่ยกลับตัวค่อนข้างชัดเจนนะฮะวันนี้คิดว่าพักนะครับ โซนในแนวพักของเขาจะอยู่ตั้งแต่ 8.2 จนไปถึง 8.3 ถ้าพักอยู่ในโซนนี้ไม่มีปัญหาเป็นแนวรับได้นะครับ แล้วก็แนวต้านดูจาก volume นะฮะนี่ดูจากปริมาณของ volume ได้เลยฮะคือมันสูงชัดเจนนะน่าจะเป็นการสูงในกรอบแบบ 90 แท่งด้วยนะ ตรงนี้มีโอกาสที่จะ test 8.6 และมีโอกาสที่จะทะลุได้ด้วยอันนี้น่าติดตามนะ น่าติดตาม แนวรับอยู่ที่เท่าไหร่นะ 8.3 ใช่ไหม 8.2 ถึง 8.3 นะครับอ่ะตัวถัดมานะครับ เป็นหุ้นที่เป็นรายการพิเศษ มีโอกาสที่จะเป็นหุ้น Day Trade ของวันนี้นะครับ นั่นก็คือหุ้นที่เข้าธีมเลย นี่คือตัวนี้ Auction นะครับ เฮ้ยทำไมมันถึงมีความน่าสนใจกลับมาดูที่เซตใหม่ เรากลับมาดูที่เซต เซตถึงแนวรับที่มีโอกาสในการดีดค่อนข้างสูงนะฮะ 1589 นะเขาลงมาที่ในแนวรับตรงนี้นะครับมองว่าเป็นแนวรับที่มีโอกาสเด้งแล้วลงต่อจำได้ไหมตัวนี้มองธีมเดียวกันเลยฮะ ตัวนี้มองธีมเดียวกันเลยครับ เพราะว่าแนวรับของเขาอยู่ตรงนี้เลยฮะ เท่าไหร่ 9.45 ดูจากแท่งนี้เลยนะครับ นี่แท่งนี้ แล้วก็แท่งนี้เหมือนกันฮะเขาลงมาแตะแล้วในช่วงท้ายตลาดมีแรงซื้อกลับคืนไปเพเยอขึ้นนิดนึงนะครับ วันนี้มีโอกาสที่จะเป็นหุ้นที่จะเล่น day trade ได้ แล้วก็แนวต้านของเขา อยู่ตรงนี้ครับ Risk to Reward Ratio คุ้มค่าแน่นอน สามารถใช้จุด stop loss ได้ทั้งหมด 2 จุดนะฮะนะจุด stop loss มีทั้งหมด 2 จุดก็คือจุดแรกจะอยู่ตรงนี้เลย safe มาก 9.45 นะครับ จุดที่ 2 คือจุดที่หลุดแนว gap ลงไปก็คือ 9.3 เพื่อนๆลองเอาไปทำการบ้านดูนะครับว่ามันเหมาะสมกับพอร์ตของตัวเองหรือเปล่า หลังจากทำการบ้านดีแล้วอย่าลืมพกวินัยไปเข้าห้องสอบด้วย โอเคไหมครับ วินัยจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในการเทรดก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่จะไปเฝ้าหน้าเทรดของตัวเอง สามารถไปเฝ้าได้เลยครับ ส่วนใครที่พูดคุยซักถามคำถามปรับทุกข์อะไรกันเข้ามานะครับ เดี๋ยวเรามาพูดกันต่อในช่วงท้ายคลิปครับ จังหวะนี้นะครับผมขอประชาสัมพันธ์สำหรับคอร์สคริปโตนะ ใครที่สนใจอยากจะเทรดคริปโต อยากจะลงทุนคริปโตนะครับ ช่อง Money Hero มีคอร์สคริปโตมือใหม่รุ่นที่ 2 ใครที่จะเริ่มต้นจากศูนย์สามารถเริ่มต้นจากคอร์สนี้ได้เลย วันนี้วันสุดท้ายที่จะเปิดรับสมัคร หลังจากนี้เราไม่รับแล้วนะครับ เพราะว่าจะเริ่มเรียนกันแล้ว วันที่ 1 ธันวาก็เริ่มเรียนแล้วนะครับ วันนี้ ปิดรับสมัครเที่ยงคืนนะครับใครที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @MoneyHero ที่ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ได้เลย ส่วนใครที่สนใจอยากจะสนับสนุนช่อง Money Hero นะครับสามารถสนับสนุนผ่านช่องทางนี้ได้โดยตรงนะครับรายได้ทั้งหมดจะนำไปเป็นรายได้ให้กับเด็กฝึกงานนะครับในวันจันทร์ไม่มียอดบริจาคนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรก็ขอขอบคุณทุกคนแค่ดูหรือว่ากดไลค์ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้เรามากๆแล้วนะครับอ่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อนะฮะ นั่งมองตลาดหุ้นร่วงเมื่อวันศุกร์แบบไม่สะทกสะท้านเพราะช่องอาจารย์เลยค่ะนี่แหละของจริงเห็นไหมของจริงถ้าเกิดดูนำไปวิเคราะห์ต่อทุกอย่างผมมองว่ามันไม่ใช่ปัญหาเลย คือจะเรียกว่าไงเราอยู่ในตลาดหุ้นอย่าไปกลัวเลยครับว่าหุ้นมันตกเหมือนกับอยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับฝนมันตกอยู่แล้วมันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าเราจะ take profit มันยังไงอันนั้นสำคัญกว่านะไม่งั้นคุณอยู่ยังไงก็ตายอยู่ดีครับ เล่นหุ้นขาขึ้นก็ดอยอยู่ดีครับเล่นหุ้นขาลงก็ดอยถ้าเกิดเราไม่มีแผนไม่มีวินัยไม่มีอะไรในการลงทุนเลยมีแต่เงินอย่างเดียวนะมันไม่ได้ช่วยให้อะไรมันดีขึ้นนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เข้ามาใหม่ที่กำลังศึกษาใหม่นะครับมาเรียนรู้ไปพร้อมกันกับช่องของเรานะครับ ชอบช่วงรายการ Day Trade มากค่ะฟังรายการน้องพืชแล้วได้ความรู้นำไปปรับใช้ยินดีครับผม รบกวนอาจารย์พืชเช็คแผนให้ทีครับ AKP ทุน 2.2 แนวรับ 2.12 โอ้ดีนะเนี่ย Stop Loss คือ Higher Low โอเคครับของคลื่นรอง 2.06 แนวต้าน 2.76 อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะฮะเขาซื้อไปแล้วถูกไหมทุน 2.2 โอเคทุนไม่ได้น่าเกลียดมากนะฮะ Stop Loss ขึ้นย่อยนะครับเขามองไว้ที่เท่าไหร่ เขามองไว้ให้2แนวถูกไหมนะ 2.12 แล้วก็ 2.06 มองว่า ถูกทั้งคู่นะฮะแนวหนึ่งอยู่ที่ 2.10 นะครับแล้วก็ 2.06 อันนี้ทิ้งไปเลยก็ได้ใช้ 2.10 ก็ได้นะครับ แนวต้านทีนี้ 2.76 สูงไป สูงไปนะใช้ประมาณแถว 2.4 ก็ได้ครับ ALT ทุน 2.7 ทรงยังดีอยู่ไหมครับ ALT ทุนทรงไม่ดีฮะทรงไม่ดีมาตั้งแต่ วันที่ 10 เดือน 11 แล้วครับผมอันนี้จริงนะครับเพราะว่านี่เห็นไหมทั้งชุดเป็นขาลงแล้วก็ชุดนี้ยังทำนิวโลใหม่เพราะฉะนั้นไม่ดีครับผม CV ทุน 3.3 Stop Loss 3.02 ทำไมไม่ใช่ 3.00 ไปเลยนะฮะหรือ 2.96 ครับเขาซื้อที่ 3.3 เลยนะ Stop Loss 3.02 นี่ลบ 10% เลยนะฮะแล้วพี่กะไปขายเอากำไรเท่าไหร่วะเนี่ยStop Loss อ๋อนี่ไงใช้ 2.96 นะครับเพราะว่าฐานมันอยู่ที่ 2.96 แนวต้านของเราจะอยู่ที่ตรงไหนทีเนี้ย นะอยู่ที่ไหนดีสมมติว่าอยู่ที่ตรงนี้ 3.6 เกมนี้ ไม่คุ้มแล้วเพราะว่าโอกาสขาดทุนมากกว่า เนอะไหมซึ่งมันก็ควรดีอยู่ตรงนี้แหละ 3.63 นะครับเกมนี้ไม่น่าเล่นครับ MGT ของอาจารย์พืชเด็ดมากเลยครับผมได้5ช่อง3รอบแล้วเก่งมากครับนี่แหละฮะนี่คือรางวัลของคนที่ทำการบ้านก็จะเป็นแบบนี้นะครับ Beauty หลุดแนวต้าน 1.6 แล้วทำยังไงดีเอ้า <laughs> เดี๋ยว คำว่าหลุดแนวต้านแปลว่าอะไรวะ <laughs> มันมีแต่หลุดแนวรับนะหลุดแนวต้านมันมีอยู่2คำเนาะคือทะลุแนวต้านก็คือทะลุขึ้นกับคำว่าหลุดแนวรับนะฮะแต่นี่ใช้คำว่าหลุดแนวต้านอาจจะตกใจก็เลยรีบพิมพ์นะฮะขอดูที่ Beauty ก่อน Beauty เขาบอกว่าแนวต้านเท่าไหร่ 1.6 ขอตีที่ 1.6 ก่อนนะครับ ตรงนี้เนาะน่าจะเป็นแนวรับแหละก็หลุดแนวรับลงมาจริงๆเขาหลุดตั้งแต่วันนี้นะถ้าเกิดมองว่า 1.6 เนาะเขาหลุดตั้งแต่วันที่ 26 แล้วนะครับ ก็ทำยังไงดีล่ะถ้าเกิดมันหลุดแนวที่เราคิดว่าเราจะ อะไรดีนะล็อกกำไรหรือว่าจะหยุดการขาดทุน ตรงนี้ต้องนำไปคิดเองนะครับผมไม่สามารถที่จะชี้ได้ว่าเฮ้ยคุณต้องขายตรงนี้คุณต้องซื้อตรงนี้อันนั้นมันทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ETC จะเป็น Double Top ไหมคะจะเป็นแสดงว่ายังไม่เป็นใช่ไหมฮะ ETC อ๋อหมายถึง top ตรงนี้กับ top ตรงนี้เหรอฮะ ถ้าเกิดมองว่าเป็น double top ตรงนี้หลุด neckline เรียบร้อยแล้วครับต้องออกแล้วนะครับ อย่าเข้ามาด่าเลยนะ พอใจดูก็ดูไม่พอใจก็อย่ามาว่ากันนะคะเงินของใครของมันสู้ๆค่ะทุกคนจริงครับ แต่มันก็นานาจิตตังเนาะ บางคนเขาก็ไม่เหมือนกันกับพวกเรานะครับบางคนก็ไม่พอใจหลายๆคน เป็นลักษณะอย่างนี้จริงๆครับ direct message มารัวๆเลยฮะผมเลยตกใจเลยใครวะ <laughs> แต่ก็มาอย่างนี้ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ตอบอะไรนะครับถ้ามันไม่อะไรจริงๆนะผมก็ไม่ได้ตอบ อาจารย์พืชคะ XO แนวต้านแรก 20.4 ไหมจริงๆแผนน่าจะอยู่ในคลิปวันศุกร์ปะXO แนวต้านแรก 20.4 นี่มันใกล้ไปไหมฮะมันใกล้จนมันไม่น่าเล่นเลยฮะมองไว้สัก21ก็ได้ครับเป็นแนวต้านจิตวิทยาหรือไม่ก็แถว22บาทนะครับโซนนี้ยังดีอยู่เลยนะครับมันไม่ได้เสียอะไรเลย ค่อนข้างน่าสนใจอยู่ อาจารย์ครับทำไม มีแท่งยาวและยาวมาก มีทั้งสีแดงและสีเขียวแต่ไม่ใช่ฮารามินี่ มันเหมือนกับเป็นคำถามชาวเลยเนาะซึ่งผมบอกแล้วว่าผมไม่เข้าใจนะฮะ เขาบอกไม่รู้จะถามยังไงเหมือนกันครับคืออย่างนี้ครับอาจารย์ แท่งเทียนสีแดง จะยาวๆ มีความหมายว่าอะไร <laughs> แท่งเทียนสีแดงจะยาวๆมีความหมายว่าอะไร ต้องแปลไทยเป็นไทยเช่นกันถ้าแท่งเทียนสีเขียวยาว มันมีความหมายว่าอะไร มันจะบอกอย่างนี้เนาะการจะดูแท่งเทียนเนี่ยมันไม่ได้ดูว่าแท่งเดียวเป็นยังไงแล้วมันก็ดูจบครบ เหมือนกับเป็นมาม่าใส่น้ำร้อน3นาทีแล้ว ชงกินได้เลยอะไรเงี้ยนะครับคือมันจะต้องดูสภาพแวดล้อมว่าตำแหน่งในการเกิดของแท่งตรงนั้นนะมันอยู่ตรงไหน ว่ามันเป็นยังไงนะครับผมแนะนำว่าคุณพนมเนี่ยลองไป หาคำว่า price pattern แล้วกัน price pattern ใน Google นะครับ ในตรงนั้นมันจะบอกภาพแวดล้อมว่าเอ้ยภาพมาอย่างเงี้ยแนวโน้มมันจะเป็นยังไงต่อ นะลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับ แต่อย่าดูแค่แท่งเดียวนะแท่งเดียวมันไม่สามารถบอกอะไรได้ มีบางอันเหมือนกันที่แท่งเดียวจะบอกได้แต่ตำแหน่งจะต้องวางถูกต้อง ซึ่งการมาพูดโดดๆอย่างเงี้ยเช่นเกิดแท่งเขียวยาวเกิดแท่งแดงยาว มันหมายความว่ายังไงอันนี้ตอบไม่ได้นะครับเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันไม่มีอยู่ในศาสตร์นะครับ มันต้องเป็นแท่งในตำแหน่งที่ถูกต้องเท่านั้นถึงจะมีความหมาย โอเคนะครับอ่ะสำหรับในคลิปนี้ประมาณนี้หวังว่าจะได้ไอเดีย ลองดูนะครับ ในจังหวะนี้ ในปัจจุบันนี้สำหรับหุ้นใหญ่เราไม่ run trend อยู่แล้ว บอกไว้อย่างนี้นะสำหรับหุ้นใหญ่โอกาสในการ run trend ยากสำหรับหุ้นตัวเล็กยังมีโอกาสอยู่ นะหุ้นตัวเล็กยังมีโอกาสอยู่แล้วก็ในจังหวะช่วงเดือนนี้ผมมองว่า ถ้าเกิดเล่นแบบ ลุ้นเด้งสั้นซื้อใกล้แนวรับลุ้นการเด้งระยะสั้นแล้วก็ขายใน day น่าจะเป็นแผนที่ดีนะครับผมจะพยายามเอาการบ้าน day trade ที่มีความแตกต่างกันในแต่ละวัน มาให้กับเพื่อนๆดูแล้วกันเพื่อเพื่อนๆจะได้ศึกษาหน้าเทรด ที่มันมีความหลากหลายรูปแบบไปพร้อมๆกันดีไหมครับเพราะฉะนั้นอย่าพลาดนะอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์แล้วก็กดแชร์เอาไว้คุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่องเรานะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายนะฮะ อย่า จะร้องไห้